สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกเพชรยินดีนะครับจากเวทีมวยราชดำเนิน ประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับทั้งหมด แปด คู่เลยนะครับเอาแบบสั้นๆ รอบแรกนั้นก็จะเป็น เพชรศรีธนนชัยสอตระกูลพบกับทางด้านพรทองนุ้ยศรีมุมเมือง พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสาม ปอนด์นะครับ คู่ที่สองก็จะเป็นทางด้านกฤษดาแดงรถดีพบกับทางด้านสิงห์ก้องก้องธรณีมวยไทย พบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมพบกับทางด้านธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิม และคู่เอกของรายการรอบแรกนี้ก็จะเป็นยอดธงสจต้งปราจีน พบกับทางด้าน สมิงดำชอจรบุญพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับ นี่คือสี่คู่แรกถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับรอบหลังก็จะเป็น ถ่ายทอดสดทางเพจเพชรยินดีนะครับ คู่ที่ห้านะครับหรือคู่แรกรอบสองก็จะเป็นกัปตันศิษย์อดน้อยพบกับทางด้านฟ้ามงคลชอชนานันท์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ คู่ที่หกก็จะเป็นฟ้าสีทองนุ้ยสีมุมเมืองพบกับทางด้านขาวผ่องเล็กลูกพญาเสือพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามต่อหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับต่อปอนด์หนึ่ง คู่ที่เจ็ดเทพมังกรไฟเตอร์มวยไทยพบกับทางด้าน โลเงินควยในเมืองยิมพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ และคู่เอกของรายการรอบหลังก็จะเป็นกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์พบกับทางด้านสองพยัคฆ์ บูมเด็กเซียนนักชก ฝีมือดีฉกาจฉกรรจ์ทั้งคู่นะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ นี่คือคู่มวยในวันนี้นะครับศึกเพชรยินดีจากเวทีราชดำเนิน ประจำวันที่สามสิบพฤษภาคมนะครับ มาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับ คู่แรกนั้นพระศรีธนนชัยตัวนี้เตะต่อยหนักแรงเขาในเหนียวหนึบเจอกับพรทองพรทองก็ประเภทเดียวกันใกล้เคียงกัน เรทเปิดไม้ทางด้านพรทองเป็นต่อสิบเก้าหน้าลงทุนรองครับ พระศรีธนนชัยตัวนี้หนักแรงเขาในเหนียวหนึบปั้มที่รุนแรง คู่นี้มวยกระดูกยังไม่ดีเท่าไหร่มีโอกาสล่วงหล่นได้ใครพลาดก็ล่วง ใครโดนก็หล่นได้นะครับสูสีกัน ลงทุนรองนะครับรองไปที่เจ้าพระศรีธนนชัยสอตระกูลเขาในแข็งแกร่ง คู่ที่สองครับกฤษดาแดงรถดีหรือก้องสุริยายิมนะครับพบกับท่านสิงห์ก้องธรณีมวยไทย เรทเปิดมาให้เจ้าด้านทางด้านกฤษดาแดงรถดีเป็นต่ออยู่ที่ห้าสี่ คู่นี้น่าลงทุนรองครับกฤษดานี่ประเภทแข็งแกร่งนอกได้ในดีรุนแรงทุกลูกเจอสิงห์สิงห์นี่ประเภท เตะต่อยหนักแรงอาวุธคมกริบมีโอกาสพลิกมาเป็นต่อเยอะมากสำหรับเจ้าสิงห์ลงทุนรองไว้รองแล้วตัวบางทุนเอานะครับแพ้ชนะก็จะได้ตังค์ คู่ที่สองรองไปที่สิงห์ก้องธรณีมวยไทย คู่ที่สามครับเพชรอนุวัฒน์สูงยาวเข่าแหลม แข้งรุนแรงเข่าในเหนียวหนึบเจอกับธีรพงศ์ธีรพงศ์ก็สูงยาวหลักเหลี่ยมดีเข่าในแข็งแกร่งเช่นเดียวกัน คู่นี้ครับเรทเปิดมาท่านั้นธีรพงศ์เป็นต่ออยู่ที่ ห้าสาม ลงทุนรองเพชรอนุวัฒน์ครับคู่นี้ไม่ห่าง ใกล้เคียงกันต้นๆธีรพงศ์อาจจะดูดีกว่าแต่ว่าปลายปลายเพชรอนุวัฒน์หน้าเสือดีเข่าในแข็งแกร่งกระดูกไม่เป็นรองวันนี้หน้ารองครับ รอบแรกนี่ผมชอบมวยรองทั้งสามคู่เลยนะครับและคู่เอกของรายการนี้ยอดธงสจต้งประจินสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บหมัดหนักแรง เจอกับสมิงดำสมิงดำแข้งเนียนเตะต่อยรุนแรงทุกลูกเรทเปิดมาทางด้านยอดธงเป็นต่อ ห้าสี่ หน้าลงทุนรองอีกคู่ครับรองไปที่สมิงดำชอจรบุญ สรุปสี่คู่แรกนั้นชอบมวยรองทั้งสี่คู่นะครับคู่แรกรองไปที่พระศรีธนนท์ใจสอตระกูลคู่ที่สองรองไปที่สิงห์ก้องธรณีมวยไทยคู่ที่สามรองไปที่เพชรอนุวัฒน์นอนวัฒน์ยิมและคู่แข่งรายการวันนี้ รองไปที่สมิงดำชอจรบุญหนักแรงทุกลูก วันนี้ร่างกายดีกระดูกดีกว่าวันนี้น่ารองครับ มาถึงช่วงที่สองนะครับช่วงที่สองนั้นกัปตันเจอกับฟ้ามงคล ตัวนี้กัปตันดีกว่าเยอะ ลุ้นนับน็อกได้ด้วย คู่แรกเปิดหัวมาผมชอบไปที่กัปตันสิทธิ์ออดน้อยเข่าในเหนียวหนึบหน้าเสือดีน่าติดตามครับ เป็นทีเด็ด รอบที่สองคู่แรกเลยนะครับ คู่ที่สองครับฟ้าสีทองนุ้ยสีมุมเมืองตัวนี้เข่าในแข็งแกร่งเจอเขาผ่องเล็ก คู่นี้ผมชอบไปที่ฟ้าสีทองเข่าในแข็งแกร่งหน้าเสือดีปอดใหญ่ปลายแรงน่าติดตามครับ คู่ที่สามนะครับเทพมังกร ไฟเตอร์มวยไทยสูงยาวเข่าแหลมหนักแรงทุกลูกได้เปรียบรูปร่างวันนี้ดีกว่าโล่เงินกุเรเมืองยิม ทุกรูปแบบครบวงจร ผมมองว่าโล่เงินวันนี้อาวุธดีก็จริงแต่ว่าต้านความใหญ่ต้านความหนักแรงไม่ไหวมีโอกาสถึงนับน็อก คู่นี้ผมมองว่าเทพมังกรจะชนะ มีนับมีน็อกนะครับจะชนะโล่เงินควยในเมืองยิม และปิดท้ายรายการด้วยกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับหนักแรงทุกลูกวันนี้ก็เจอสองพยัคฆ์เจอกับสองพยัคฆ์สองพยัคฆ์นี่อาวุธดีอาวุธคมโดยเฉพาะลูกถีบฉกาจฉกรรจ์ แต่วันนี้นะครับผมชอบไปที่กัปตันทีม กระดูกดีนะครับหนักแรงทุกลูกวันนี้ต้องฝ่าดงแข้ง ต้องฝ่าลูกถีบแต่ว่ายังมีลุ้นมีโอกาสพลิกมาเป็นต่อด้วยเป็นต่อข้อตัวบางทุนเอานะครับรองไปที่กัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์ สรุปมวยรักมวยชอบรอบหลังนะครับคู่แรกนั้นชอบไปที่ กัปตันสิทธิ์ออดน้อยวันนี้เป็นทีเด็ดตัวแรกรอบสอง คู่ที่สองนั้นชอบไปที่ฟ้าสีทองนุ้ยสีมุมเมืองเขาในแข็งแกร่งมั่นคงกว่า คู่ที่สามครับเทพมังกรไฟเตอร์มวยไทยได้ยาวได้ใหญ่ได้สูงได้หนักได้แรง ดีกว่าครบวงจรเป็นทีเด็ดตัวที่สองจะชนะมีนับมีน็อกโลเงินกลวยในเมืองยิมและคู่เอกรายการวันนี้รองไปที่กัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์ นักชกสายเลือดดีวันนี้น่าลงทุนรองครับมีโอกาสพลิกมาเป็นต่อโค้งตัวบางทุนเอาและมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วยขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ